สวัสดีครับทุกคนยินดีดต้อนรับสู่มอเตอร์โมทีฟแบลกรวมเรื่องราวยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือจอร์เดีย 6M รุ่นปี2026ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการและบอกได้เลยว่ามีการอัปเกรดทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ได้อย่างครบครัน เมื่อมองครั้งแรกจอร์ดี 6M 2,026โดดเด่นด้วยสีเขียวเข้มสไตล์คลาสสิกคู่กับล้อสีเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่อยู่คู่กับเกษตร,รกรทั่วโลกมานานหลายสิบปีดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบใหม่ที่โค้งมนพร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นไฟหน้าแบบเลนสองดวงขนาดใหญ่สองสว่างได้กลและชัดเจนแม้ทำง,งานในเวลากลางคืน ขนาดตัวรถมีความสมดุลเหมาะกับงานในฟาร์มทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทวนการขกส่งสหรือการใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆความสูงและความกว้างของล้อถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อให้การยึดเกาะพื้นดินยอดเยี่ยมแม้ในพื้นที่ลื่นหรือดินโคลนก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นคงในส่วนของผุ้ผลิตรจเดีย 6M226 0ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุดให้กำลังแรงม้าสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน ร้อมระบบเกียร์พาวเวอร์พอดพลาสติกเล็กๆได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็วทําให้การทํางานตอน่อเนื่องไม่สะดุดเครื่องยนต์ยังถูกปรับปรุงให้ประหยัดน้ํามันมากขึ้นช่วยลดต้นทุนในระยะยาวซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่เกษตรกรยุคใหม่ให้ความสําคัญมากห้องโดยสารของรุ่นนี้ก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่พื้นที่ภายในกว้างขวางกระจกบ,บานใหญ่รอบคันื่อทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมเบานั่งแบบลบอัตโนมัติรองรับสริรเพื่อลดความเลา้าระหว่างการทำงานยาวนาน คอนโซลควบคุมถูกจัดวางให้ใช้งานงาน่ายหน้าจอสแสดงผลดิจิทัลนแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจนทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วอุณหภูมิและข้อมูลการทำงานของอุปกรณ์ต่อพ่วงนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่ทำงานเงียบและเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อนจัดช่องเก็บของภายในห้องโดยสารถูกเพิ่มขึ้นเพื่อบอบเหตุการใช้งานจริงของเกษตรกรไม่ว่าจะเก็บเครื่องมือเอกสารหรือแม้แต่เครื่องดื่มก็สะดวกสบาย ในด้านเทคโนโลยีจอห์นเดียร์ 6M 2026มาพร้อมระบบแอปพลิเคชันแลเ,เจอร์ที่ช่วยให้การทำงานมีความแม่นยำสูงเช่นระบบนำทางอัตโนมัติด้วย GPS ที่สามารถควบคุมการวิ่งเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งตามที่กำหนดได้ลดการซับซ้อนขอ,ของการทำงานและประหยัดเชือเ้อเพลิงรวมถึงระบบวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานผ่านแอปพ,พลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ใช้งานสามารถติดตามประสิทธิภาพและวางแผนการทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบไฮดรอลิกในรุ่นนี้ก็ถูกปรับให้มีแรงดันและอัตราการไหลสูงขึ้นรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นถ่ายผ่านเครื่องยอดเมล็ดหรือเครื่องตัดหญ้าระบบควบคุมไฮดรอลิกแบบอิเล็กทรอนิกช่วยให้การปรับระดับและแรงกดเป็นไปอย่างแม่นยําทําให้ได้ผลงานที่สม่ําเสมอโครงสร้างตัวรถใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักและสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ผ่านการทดสอบความทนทานในสภาพอากาศสุดขั้วทั้งร้อนจัดและหนาวจัดเพื่อให้มั่นใจว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถทํางานได้ในทุกภูมิประเทศและทุกฤดูกาลอีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบดูแลรักษาที่ง่ายขึ้นจุดตรวจสอบต่างๆถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวกฝาถังน้ามันเปิดง่ายและมีระบบรองป้องกันสิ่งสกปรกเข้าไปในเครื่องยนต์ระบบหลอลือล่นและของเหลวต่างๆมีเซนเซอร์ตรวจสอบอัตโนมัติช่วยเตือนผู้ใช้เมื่อถึงเวลาบำรุงรักษา จอร์เดีย 6M 2 2 6 2000, 26, ยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบครันเช่นระบบป้องกันการทิ้งความ ROPS ระบบเบรกไฮดรลิกที่ตอบสนองเร็วและไฟสัญญาณรอบคันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการทำงานในด้านความคุ้มค่าหลายคนอาจมองว่าราคาของจอร์เดีย 6M 2 0 2 6 2000, 26, อยู่ในระดับพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุนระยะยาวแล้วถือว่าเป็นการลงทุน